หมุนติ้วติ้ว เปลี่ยนโหมดโอเคสวัสดีนะรอสัญญาณแป๊บนึงสวัสดีค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะนะคะสัญญาณได้ไหมคะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วนะคะทักพี่ตุ้มหน่อยทักครูพี่ตุ้มหน่อยนะคะว่าภาพได้เสียงได้ไหมนะคะวันนี้นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคอนเทนต์ที่ต่อจากเมื่อวานนะคอนเทนต์ต่อจากเมื่อวานเมื่อวานเราเรียนกันเรื่องอะไรนะ จำได้ไหม พี่ลืมไปละเอาเครื่องหมูปิ้งไปละ ไอ้ดีมคิงยิ้มในเรื่องอย่างตะวา <laughs> สวยละแม่ <laughs> เมื่อวานนะคะครูสอนเรื่องการ อ่า เหมือนกับเขาเรียกอะไรดีวะเหมือน สัมผัสสะเทือนเวลาเรา ขอบคุณเวลาเราสั่งงานจักรวาลหรือเราสัมผัสอะไรก็ตามนะคะถ้าจะนะคะทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีอภินิหารมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ เราจะต้องรู้จักการให้ความหมายใช่ไหมว่าเก้าอี้ที่เรานั่งไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาเหมือนที่ครูสอนเมื่อวานเราเดินไปที่ตรงไหนที่ตรงนั้นก็คือเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเห็นดอกไม้เห็นต้นไม้เจริญเติบโตมือเราเนี่ยมือครูพี่ตุ้มเนี่ยครูพี่ตุ้มบอกว่าถ้ามือพี่ตุ้มอ่ะสัมผัสสัมผัสกับคนที่ป่วยเขาจะหายป่วยครูมักจะเอามือไปลูบหัวหมาหัวแมวแล้วบอกว่าหายแล้วนะลูกนะสมมติบัวคำไม่สบายน้องบัวคำแมวที่โรงงานหรือหมาแม่โสภานะคะน้องหมาแม่โสภาไม่สบายครูก็จะเอามือไปลูบหัวมันแล้วก็บอกว่าแข็งแรงนะลูกนะหายแล้วทุกคนเชื่อป่ะมันหายจริงๆนะเพราะเราสะกดตัวเองแบบเนี้ย การสะกดนะคะหรือการให้ค่าพลังงานสำคัญมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะเป็นเวอร์ชั่นต่อจากเมื่อวานนะคะครูเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อวานครูไปไลฟ์นะคะใน TikTok ช่องบริษัทนะคะครูก็เลยลองใช้นะคะอภินิหารสายเสกมหาเทพออนไลน์ของครูพี่ตุ้มที่ฝึกฝนมาหลายปีก่อนไลฟ์เมื่อวานไม่เหมือนทุกวัน ทุกวันครูก็แบบขอบคุณนะลูกค้าไหลมาเทมาเพิ่มพูนงอกเงยรักเอ็นดูเมตตาแต่เมื่อวานอ่ะครูรู้สึกว่าสะกดตัวเองอยู่นานมากประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆเกือบสองนาทีครูเห็นแสงออร่า กระจายออกจากตัวนะคะแล้วครูก็บอกตัวเองว่าตอนนั้นครูอธิษฐานจิตก็คือครูยืนหลับตาอยู่ที่หน้าหน้าโพเดียมไลฟ์ของครูนะโต๊ะไลฟ์สดครูแล้วครูก็บอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งปาฏิหาริย์วันนี้จะมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมากๆวันนี้ไลฟ์จะสนุกมากวันนี้จะมีแต่คนกดตะกร้ารัวๆๆๆเด้ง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 และความเป็นจริงลูกค้าก็กดตะกร้ารัวๆเด้งๆจริงเมื่อวานทำยอดขายในไลฟ์ได้ top sales มากๆนะคะ มีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูมีแต่คนมาเม้นเรื่องราวดีเลยตะกร้าเด้งมากทำลายสถิติการขายการขายในไลฟ์สดของพี่ตุ้มเองนะคะและพี่ตุ้มก็ยังสื่อสารตัวเองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนว่าพวกเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวไหม มีอะไรบ้างที่ดูแลรักษาเรา
เทวดาประจำตัว
ใช่ไหมทุกคนเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวปะ เชื่อไหมไอ้นี่กำลังจะลามห้องจื้อมันนี่ก่ะ <laughs> มึงลักตาเบอแม่แม่เริ่มละ อย่ามาตานสวดมนต์วันนี้เขาแกล้งมาเขามานำสวดบอ <laughs> ถ้ามันนำสวดมันจะมารับถ้ามันมานำสวดมันรับอีก <laughs> รับจริงจังมากเลยนะรับแบบหลับจริงจังนะอีจวงไม่มีพังงกนะหลับเลยค่ะ <laughs> คอหักเลยอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนมีเทวดาประจำตัวและทุกคนก็มีเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ที่บ้านเรา อยู่ที่พื้นแผ่นดินเราอยู่ที่โรงงานเรา อยู่ที่อ่าอะไรว่ากิจการของเราทุกที่ทุกที่มีเทวดาแล้วทุกวันนี้เราแบ่งบุญให้เทวดาไหม เราแบ่งให้ใครบ้างเทวดา พรหม เทพเทพมีอะไรบ้างองค์พระพิฆเนศแล้วก็อะไรนี่อะไรนะ พระท้าวเวสสุวรรณเออครูได้เล่นของ <laughs> ครูบูชามาได้เคารพและรู้สึกว่าท่านกำลังอวยพรคุ้มครองเราครูเชิญค่ะอัญเชิญเทวดาไม่ใช่แค่เทวดาค่ะครูพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะทำไมมันเชื่อมต่อช้าเหรอลูกครูไม่เห็นใครเลยนะอีจวงคะ จะเสร็จไหมไลฟ์สดละเมื่อกี้ไม่เห็นใครจะปิดไลฟ์แล้วนะ ทุกคนกลัวครูปิดไลฟ์มันกดไลค์รัวๆหัวใจรัวๆเลยตอนนี้ครูอย่าปิดไลฟ์หนูกำลังฟังเพลินเลยถ้าใครอยากจะขายดีนะและเป็นคนที่สวดมนต์ไม่ว่าจะภาษาไหนหรือนะคะศาสนาไหน อัญเชิญเอาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงรวมถึงวิญญาณทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยแบ่งบุญให้เอาบุญไปนะข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตแบ่งบุญทุกลมหายใจเข้าออกเพราะครูอธิษฐานจิตแบบนี้นะอยู่แล้วนะคะขออัญเชิญเทพเทวดาอารักษ์พรหมเทพเทวดาพรหมอารักษ์วิญญาณทั้งหลายที่ได้รับกับบุญกับข้าพเจ้าทุกวันเอาเงินมาให้แล้วเอาเงินเอาบุญไป ครูพูดอย่างนี้นะ เอาบุญมาให้แล้วเอาเงินไป ขอให้หนูขายดีไปเรียกลูกค้ามาให้หนูเยอะๆลูกค้าลุมเต็มร้านขายดิบขายดีจนแบบตะกร้าเด้งรัวๆๆๆๆหนูจะสวดมนต์ให้ทุกวันแต่เราต้องทำจริงนะเออหนูจะสวดมนต์ให้ทุกวันมาเอาบุญกับหนูได้เลยทั้งอารมณ์ทุกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกถือว่าเป็นการแบ่งบุญครูก็อธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะและนะอธิษฐานก่อนอธิษฐานจิตครูกระโดดตบไปแล้วประมาณยี่สิบครั้งค่ะเพื่ออะไรเอ่ย Shake the body กระเดียวสุเขาไปขายหมูย่างสุเขาต้องกระโดดตบก่อนเนอะ <laughs> ก่อนไปเรียกลูกค้าหน้าร้านนะกระโดดตบก่อนทุกคนเห็นครูชัดใช่ไหมลูกครูไม่เห็นใครเลยมืดตื้อๆคืออะไรเนี่ย ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นลูกตาไม่เห็นอะไรเลยนะคะเมื่อกี้เห็นหัวใจมารัวๆเออไม่รู้หัวใจขึ้นหรือเปล่านะ มันมีใครดูให้ปิดไลฟ์หรือเปล่าครูขาหนูดูอยู่อะไรอย่างนี้แต่นะคะ ปรากฏว่านะคะเมื่อวานนะครูทำสถิติได้แบบทำลายสถิติมากๆเลยเพราะว่าเราอะใส่คำเขาเรียกว่าความเป็นอภินิหารให้ตัวเองครูมองเห็นน้องยาสีฟันครูเต้นดิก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 เรียกลูกค้าพี่จ๋ามาซื้อหนูสิครูเอายาสีฟันวางเอาสบู่เอาแชมพูเอาครีมรักแร้วาง และครูก็รู้สึกว่าของพวกนั้นกำลังช่วยเราขายของพวกเธอต้องเห็นหมูเต้นนะ <laughs> ไปย่างหมูขายอ่ะต้องรู้ว่าชิ้นหมูย่างของเราและกันไส้อั่วของเรากำลังเต้นเรียกลูกค้าโอ้โหลูกค้าเต็มร้านโอ้ กล่องเงินที่พวกเธอใส่เงินอ่ะครูบอกว่าไงคะเอ็งต้องจินตนาการเห็นว่ากล่องเงินแม่งเงินเต็มกล่องแล้วก็ล้นออกมาเหมือนที่ครูจินตนาการเห็นตะกร้ามันเด้ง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 แล้วรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นผู้วิเศษปากของฉันพูดกับใครคนนั้นก็รัก อ่าวาจาประกาศสิทธิ์พูดยังไงเป็นอย่างนั้นขนาดบอก อ่าบัลลาผิดชอบขายสักคนละบัลลาผิดชอบขายชีวิตขายสักคนซื้อตันก็ซื้อซื้อบัตตันแล้วแต่เลยจ้าครูก็คุยเล่นกับลูกค้าในไลน์แต่ลูกค้าซื้อรัวๆเลยนะ ไม่รอโปรนะโปรเก้าบาทก็ไม่รอคือกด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 รัวๆจนแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นครูก็เลยได้บทเรียนวันนี้ค่ะว่านอกจากที่เราจะสะกดตัวเองให้ความหมายกับทุกอย่างนะคะที่มันเป็นความหมายด้านบวกแล้วพลังงานต้องสูงลิ่วมากๆนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีออร่าเข้าใจคำว่าออร่าไหม ออร่าหรือราศี เออออร่าหรือราศีไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องแต่งตัวข้างนอกไม่ได้เกี่ยวกับว่าเธอแต่งหน้าแล้วเธอสวยหรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเธอใส่แบรนด์เนมหรือเปล่า แต่มันเกี่ยวกับ inner ข้างในเข้าใจคำว่า inner ข้างในปะ เออถ้าอยากจะสร้างออร่าให้กับตัวเองนะ จิบน้ำก่อนไหมหักปันปอปะตัน ไม้หักตวยปอปะตัน มันมีเทคนิคในการสร้างออร่าอยู่ พี่นะแฮ นั่งตัวตรงๆค่ะเออเนี่ยออร่ามาแล้วนะ พี่ตุ้มไม่เคยนั่งอย่างนี้เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ดีเลยนะ มันจะฝึกทุกคน เอาละจักรวาลยัง confirm ไหมไอ้ยังวะ อ่ะเหรอโอเคไม่เป็นไรนะคะต่อ สีหน้าสีหน้าต้องเป็นยังไงคะ ถ้าปีทำหน้าอีละปีขายไลฟ์ขายยาสีฟันสุขเขาว่าลูกค้าจะซื้อปีก่อนลูกค้าคะวันนี้แม่ค้ามาขายยาสีฟันสมมุติว่านี่คือยาสีฟัน แก้โรคเหงือกใครเป็นโรคเหงือกโรคฟันเหงือกบวมเอาไปใช้เขาจะว่าอีปี้ว่าได จะไปเฮ้ยปี้แปลงหน้าอีเนาะ พออีแม่ค้าเนี่ยมีกินครบหัวลูกค้ากันไหมไม่ได้อีจวง ออร่าอยากมีทำไมคะยกมุมปากขึ้นค่ะเมื่อกี้นั่งตัวตรงแล้วยืนตัวตรง อ่าเขาเรียกนะ พี่ชอบว่าบ่อยๆอ่ะ อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้ง <laughs> นมจิ๊บอะจีน่าจิตากูเลยอะไรเงี้ยมีหมีกูว่าจี้มันไว้ก่อน <laughs> เออและทำมุมปากของเราให้ยกขึ้น เอออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันจะทำให้เกิดแบบเหมือนเรารู้สึกทรงพลังและทำให้ความรู้สึก inner ข้างในว่าข้างในของเราว่าเราสวยไม่ใช่ว่าห้ามพุงใหญ่นะมันว่าตุ้ยเบ้อไม่เอา ไปซ้อซ้อผ้ากันเปื้อนมาใส่กันพังบุงพังอะไรนะบังพุงอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกตลอดเวลาว่าฉันไม่ smart เข้าใจคำว่า smart ปะ smart คืออะไรคะถึงกูจะตุ้ยกูก็ดูดีโอเคปะคุณต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเวลาเราออกหน้ากล้องเนี่ยเราคือใคร ดาราอีจวงครูสะกดตัวเองแบบนี้นะฉันสวยฉันออร่าฉันพูดอะไรก็รักฉันมีแต่คนเมตตาเอ็นดูรักฉันเทวดาเรียกคนมาอุดหนุนฉันไม่ว่าฉันจะพูดอะไรคือลูกค้ารักลูกค้าแบบเฮฮาลูกค้าสนุกทำอะไรก็ดูดีไปหมดหน้ากล้องนี่คือการสะกดนะอ่ะถ้าอยากจะมีออร่านอกจากยิ้มแย้มแจ่มใส อ่าอะไรนะอ่ายืดตัวขึ้นตรงๆเดินตัวตรงๆอันนี้นะมันจะทำให้เราดูหน้าเด็กด้วยนะคะดูแบบบุคลิกดีด้วย ข้างใน inner ข้างในไม่ใช่แค่ข้างนอกนะ inner ข้างในก็จะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีคนอารมณ์ดีน่าเข้าใกล้ไหม เออครูพี่ตุ้มเคยอารมณ์ไม่ดีไหมเคย ครูเรียกใครมาด่าไหมเวลาครูอารมณ์ไม่ดี ไปจัดการตัวเองค่ะอีจวงจริงป่ะ เออมันอารมณ์ไม่ดีก็คือกูส่งอะไรอย่างเงี้ยออกไปเดี๋ยวกูก็ได้สะท้อนกลับมาเหมือนบูมแมลงไม่ได้กูต้องเคลียร์ตัวเองเมื่อไหร่ที่ครูพี่ตุ้มรู้สึกว่ากูหงุดหงิดว่ะกูอารมณ์ไม่ดีครูจะรู้สึกว่ามึงอยากขายไม่ดีเหรอ ตังแม่งหนีเลยนะถ้าอารมณ์ไม่ดีครูจะไปจัดการตัวเองทันทีโอเค เอาใหม่มันมีอะไรที่ไม่ได้อย่างใจเราเรายังไม่ได้อย่างใจตัวเองถูกปะเมื่อไหร่ที่เราส่งความอารมณ์ดีออกไปอ่ะมันจะกลายเป็นราศีค่ะมันจะกลายเป็นออร่าใครหน้าบูดมีคนอยากอยู่ใกล้ไหมคะ ขี้บ่นมีคนอยากอยู่ใกล้ไหม สมมติว่าครูพี่ตุ้มเป็นคนขี้บ่นหน้าบูดขี้หงุดหงิดฟาดเหวี่ยงวีนสุเขานั่งกันอยู่ในห้องนะครูพี่ตุ้มเดินเข้ามาปุ๊บสุเขาจะรับรู้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างคุกุ่นมาคุมาคุแตกตึง จริงป่ะแต่ลองสังเกตนะถ้าเกิดเรากำลังนั่งกันเป็นกลุ่มๆแล้วมีใครเข้ามาแล้วแบบ มันทำให้มันบรรยากาศมันรู้สึกแบบสว่างไสวขึ้นอ่ะนั่นเขาเรียกว่าออร่าพี่ตุ้มมีออร่าไหม เฮ้ยอันนี้ถามจริง ก็ต้องมีดิกูฝึกมานานไหมอยากมีออร่าไหม เข้าไปไหนแล้วก็รู้สึกแบบพี่น้องสวัสดีพี่นาแฮกินข้าวยัง คำทักทายคำแรกจะบอกว่าไงดีพี่นาแฮทำไมวันนี้หน้าเหี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ได้ไหมพี่นาแฮโคตรแฮวันค่ำเลยวันนั้นน่ะถ้ามาได้กินแล้วของฝากนะที่ว่าอันหน่วยผลไม้ในสวนนี่มันได้กินละ โอ้ไอ้อย่างมาตัดผมทรงใหม่อย่างมาขี้เลอย่าไปพูดอย่างนั้นเก็บไว้ในใจโอเค <laughs> เออเราจะต้องมีความอารมณ์ดีเห็นอะไรก็ตามถึงอันนี้มันจะไม่ใช่ทักอันที่มันใช่โอเคป่ะเออวันนี้แต่งหน้าสวยวันนี้ทาลิปเว้ยอะไรเงี้ยหรืออะไรก็ตามทำให้เราอ่ะมีอารมณ์ดีเนาะมันทำให้มีเรามี inner ข้างในในการที่แบบมันสว่างไสวและอีตัวเนี้ยมันจะทำให้เราหน้าเด็กมันจะทำให้เราหน้าสว่างมันจะทำให้เราดูเด็กและมันจะทำให้เราดูดีอัตโนมัตินะคะนอกจากเมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะ อารมณ์ดีข้างในต้องเป็นยังไงคิดดีด้วยไหม ถ้าคิดไม่ดีคือยังไง ฮ้อนอีเฮ้ย งุดงิดอีเฮ้ยลมบดีวันนี้อากาศอย่างบดีโอ้โหฝนตกอ่ะป่อมีอย่างไงกูจะขายครัวฝนตกอะไรก็ตามที่เป็นการคิดด้านลบมันจะส่งผลเขาเรียกว่ามันเป็นคลื่นพลังงานเนาะที่มัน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 อวนอยู่ในในตัวเราอ่ะอันแรกคืออารมณ์ดีอันที่สองคือคิดดีถ้าอารมณ์ดีแล้วจะทำให้เราคิดดีปะ ใช่ไหมคิดดีทำให้อารมณ์ดีอารมณ์ดีก็ทำให้คิดดีนะคะนอกจากอารมณ์ดีแล้วต้องคิดดีสองสามก็คือการพูดดีพูดดีกับใครบ้าง ตัวเอง มีใครยังด่าตัวเองอยู่ไหม ไม่มีแล้วเนาะครูพี่ตุ้มไม่เคยด่าตัวเองเลย ชมตัวเองทุกวันสวยออร่า <laughs> คนอะไรปากวาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรเป็นอย่างนั้นโอ้ยมีแต่เขารักเมตตาเอ็นดูพวกสูรักครูไหม ครูก็รักพวกสูเพราะว่าเราสะกดจิตตัวเองแบบนี้พูดดีกับตัวเองและพูดดีกับผู้อื่น ครูเรียกใครมาด่าแล้วร้องไห้ไหม ไม่มีมีแต่เรียกมาชมแล้วร้องไห้ปลื้มพี่ตุ้มชมเออเหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันจะด่าใครให้เขาร้องไห้ทำไมถูกไหมวันหนึ่งเราจะโดนอย่างนั้นนะเรียกไปด่าแล้วร้องไห้นะคะนี่คือความคิดดีมันส่งผลมาทางความคิดก่อนแล้วมันมาทางอารมณ์ดีคิดดีกับตัวเองและคิดดีกับคนอื่นและคิดดีกับสิ่งรอบข้างไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีมากเสมอนี่คือคาถานะคิดดีพูดดีอารมณ์ดีดีสุดท้ายที่จะทำให้มีออร่าก็คือลงมือทำด้านดีถ้าข้างในเราดีออร่าเราดีเราเดินอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งมาแล้วยิ้มและยกมุมปากขึ้นแล้วรู้สึกอะไรก็แบบ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยมันจะกลายเป็นการลงมือทำด้านดีถึงแม้เราจะลงมือทำแล้วมันไม่สำเร็จมันจะไม่กลายเป็นเรื่องไม่ดีนะจ๊ะ มันจะกลายเป็นเรื่องดีจนได้เพราะว่าข้างในเรามันดีจริงปะวันนี้ขายไม่ค่อยดีเราบอกตัวเองว่า ข้างในดีแล้วนะลงมือทำแล้วนะ คิดดีแล้วนะมันขายไม่ดีก็ลงมือทำด้านดีแล้วทำไมมันยังไม่ดีวะสมมติวันนี้ขายไม่ดีเมื่อวานขายได้ ห้าพัน วันนี้ยอดลดเหลือ สองพัน เราจะบอกตัวเองว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูก็ได้ สองพัน อย่างน้อยกูก็ได้เรียนรู้แล้วอ๋อวันนี้ขายไม่ค่อยดีกูจะเตรียมของน้อยลงเห็นว่าเห็นข้อดีไหมเออมันมีข้อดีทุกอย่างทุกอย่างเลยล้วนแล้วแต่ว่าเราจะให้ความหมายแล้วก็ตีมันยังไงพอเราคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีและลงมือทำด้านดีมันจะเกิดกลายกลายนะคะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า ราศีราศีของใคร ของคนรวยค่ะ รวยเงินรวยงานรวยความรักรวยความสุขรวยสุขภาพและรวยการแบ่งปันคืนสู่สังคม พี่ตุ้มรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองออร่าแบบกระจ่างใสมากคือออร่าพราวมากแล้วก็รู้สึกว่าเราอะ ไปไหนก็มีแต่คนเมตตาเอ็นดูถ้าพวกเรามีออร่าแบบนี้นะพวกเราจะกลายเป็นคนที่ดึงดูดอะไรดีๆได้ง่ายมากๆมันจะไม่ได้รู้สึกว่ากูแย่งเจอกูทำไม่ดีเลยอ่ะกูแย่ว่ะกูทำไม่ได้มันจะไม่รู้สึกเลย อ่ะพอทำแบบนี้ค่ะครบองค์ประกอบและเราลงมือทำด้านดีไม่ว่ามันจะไม่ดีนะแล้วเราตีบวกให้มันเป็นด้านดีสักวันหนึ่งมันจะดีนะคะเหมือนที่เราตีบวกไปอ่ะทวนค่ะมีอะไรบ้างห้าอันถ้าอยากมีออร่าหรือราศีนะคะหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสนอกจากคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีลงมือทำด้านดีนะคะอ่าต่อจากนี้ไปคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีด้านดีทำลงมือทำด้านดีนี่คือกฎจักรวาลเนาะอย่าลืมค่ะฝึกเรื่องการหายใจการสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิด้วยเนาะ เกิดอะไรขึ้น
มีอะไร
ไปเอามันออกน้องดีม มาเตรียมตัวสวดมนต์กันลูกอย่าฆ่ามันเด้